เราเห็นพื้นที่ปุ๊บเราเห็นหน้าตึกปุ๊บเราก็แอบถามราคงราคาใดๆหุยเป็นไปได้แบบอะแก้ตลอดเวลาอย่างที่บอกปัญหาหน้างานมันเยอะมากใครจะไปเปิดสยามสแควร์นะ ดูอันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะว่า มันเป็นประมาณนี้ทุกตึก วันนี้ จะมา recap ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางของการก่อสร้างตัว The Ritz Clinic สาขาสยามสแควร์สยามสแควร์ ตกตกอีสานแล้วหนึ่ง <laughs> รู้เลยว่าเกิดที่ไหน สาขาสยามสแควร์อ่าทำไมถึงต้องเล่าเพราะว่าเอาจริงๆสาขาสยามสแควร์เนี่ยมันจริงๆถ้าเกิดเอาตามในแง่ของการบริหารธุรกิจเนาะมันก็เป็นแค่สาขาสาขาหนึ่งแต่ว่าที่เราจะต้องมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเพราะว่ามันเกิดบทเรียนแล้วก็มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ ที่ค่อนข้างชัดเจนกับ กับแบรนด์เราอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เผื่อได้แบบว่าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแบบเราเรียนรู้กันไปเลยโดยที่เราย่อยมาให้แล้วว่าเราเจออะไรมาบ้างเราก็เลยอยากมาบอกทุกคนกันอ่ะซึ่งจะไม่เกินนานเพราะว่าคลิปแค่ตัวคลิปก็ยาวแล้วจ้ะก็เลยจะพูดไปเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบนะอันนี้เริ่มต้นเรื่องมาจะบอกว่าพื้นที่สยามสแควร์เราอ่ะดีลมาตั้งแต่ในช่วงแบบเหมือนแบบ ประมาณปลายปีหกห้าปลายปีปลายปีหกห้าซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังมีกลิ่นของโควิดเบาๆอ่ะตอนนั้นอ่ะโควิดมันยังไม่ได้ซาดีแล้วก็เหมือนประมาณว่าช่วงนั้นน่ะมันจะมีปัญหาว่าคนที่เขาแบบเหมือนเจอสภาพเศรษฐกิจในช่วงโควิดแล้วเขาไม่ไหว ตอนนั้นที่สยามสแควร์เนี่ยจะเริ่มแบบจะเริ่มว่างขึ้นจะเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยมีห้องนู้นว่างมีห้องนี้ว่างเราก็เลยอาศัยจังหวะนั้นแหละไปถามพื้นที่สยามสแควร์ใช่ไหมแล้วก็เขาก็พาไปดูแบบทุกที่ทุกนู่นทุกที่ทุกนั่น มันก็ยังไม่มีที่ถูกใจเว้ยมันก็คือมีแต่แบบอ่ะตรงในซอยนู้นในตรงนี้ตรงนั้นเขาก็ยังไม่พาไปดูที่ตรงนี้เว้ยเออเขาก็พาเดินอ้อมๆล้อมล้อมล้อมรอบๆแบบวนไปเรื่อยๆแบบว่าเออไม่เจอตรงนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเรารู้ไงว่าแบบจุดทำเลทองอ่ะของสยามสแควร์มันคือตรงไหน มันก็คือเส้นซอยเจ็ดเว้ยที่แบบเป็นเส้นเป็นเส้นหลักถ้าคนวนเข้ามาในสยามคือรถทุกคันต้องผ่านตรงเนี้ยถูกไหมหรือถ้าเกิดไม่ใช่รถเวลาเขาปิดถนนก็จะเป็นเส้นที่ทุกคนจะต้องเดินเพราะฉะนั้น ทำเลทองมันคือเส้นนี้เราก็เลยตอนแรกเราก็กล้าๆกลัวๆแบบเขาจะให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบดูแบบ เก็บไว้อัพราคาได้เข้าใจป่ะเก็บไว้อัพราคาได้แล้วเราไม่ได้แบบไม่ได้ไปให้อะไรเขาราคาพิเศษอะไรนึกออกไหมเออปรากฏว่าก็แอบถามเล่นๆว่าพี่เนี่ยพาไปดูหน่อยได้ไหมอันเนี้ยขอขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะพี่เจ้าหน้าที่นะพี่พาไปดูเล่นๆหน่อยอะไรเงี้ยอยากดูว่าแบบว่าเออที่ในสยามซอยเจ็ดเขามันเป็นยังไงกันอะไรเงี้ยเออเห็นเขาว่าแบบได้ยากอะไรอย่างเงี้ยเออ พี่เขาก็เลยว่าอ่ะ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 พาไปดูก็ได้อะไรเงี้ยเออพี่เขาก็พาไปดูเล่นๆแต่พี่เขาก็แต่พี่เขาก็พูดอยู่ว่าพี่ไม่ได้เสนอนะเพราะว่ามันอาจจะไม่สวยเพราะว่ามันอยู่ชั้นสองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแต่เดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนละกันเพราะว่าพี่เอาที่ที่แบบเต็มตึกให้น้องดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็หวังดีเออเขาก็ไม่ได้คิดว่าเราจะอยากได้อะไรกับซอยจงซอยเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็พาไปดูทีเนี้ยพอพาไปดูปุ๊บเท่านั้นแหละ เราเห็นพื้นที่ปุ๊บเราเห็นหน้าตึกปุ๊บเราเห็นเราก็แอบถามราคงราคาใดๆหุย เป็นไปได้ เออก็เลยเป็นที่มาของแบบ ที่ตรงนี้ที่ได้มาต่อรองกันซึ่งเราเนี่ยก็เข้าไปดีลพื้นที่เป็นเรื่องเป็นราวพี่เขาก็นำเสนอแบบว่าเออสยามสแควร์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่องแบบถ้าเรามาเปิดจะยังไงกัน location เป็นยังไงบ้างอันนี้พี่เจ้าหน้าที่สยามอันนี้ขอชื่นชมเป็นการส่วนตัวนะครับว่าดูแลดีมากๆดูแลดีมากๆจนนี่รู้สึกประทับใจว่าแบบอุ้ยต่อให้เราเป็นแบบแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยเข้าไปอ่ะพี่เขาดูแลแบบดูแลดีอ่ะแบบอะไรมีอะไรแนะนำแบบขยันตามขยันแบบยังไงค่าอัปดงอัปเดตแล้วก็ ช่วยเหลือแบบน้องน้องทำอย่างนี้สิเออมีการแนะนำปกติผู้มาใหม่เขาจะทำอย่างนี้กันนะถ้าพื้นที่นี้ใช้ไม่ได้เขาจะใช้อย่างนี้กันนะเขาจะทำแบบนี้กันนะอะไรเงี้ยแนะนำดีมากเออเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นการแบบไปเปิดพื้นที่ที่สยามที่รู้สึกอบอุ่นเออเนี่ยนะฮะก็เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจริงๆอ่ะเราอ่ะเห็นพื้นที่ก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าเราอ่ะได้พาทุกคนอ่ะมาถ่ายตามตามหลังอีกทีนึงซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นสภาพมันคือ ใครจะไปเปิดสยามสแควร์นะ ดูอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างเลยนะว่า มันเป็นประมาณนี้ทุกตึก แทบจะทุกตึกที่เดินเข้าไปอ่ะเป็นประมาณนี้จงจำไว้เป็นบทเรียนเลยว่าถ้าคุณจะไปเปิดสยามสแควร์ทำเลทองจริง location ดีจริงคนเยอะจริงแต่เตรียมเงินไว้เยอะๆสำหรับการ renovate อย่าเรียกว่า renovate เรียกว่าสร้างใหม่ให้เขาเออคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องของโครงสร้างตึกเจ้าหน้าที่สยามไม่ได้ผิดอะไรคือโครงสร้างตึกเนี้ยมันอยู่มา เขาเขาจำหลายสิบปีอ่ะมันหลายสิบปีมาก ใช่ไหมเขาบอกว่าประมาณหกสิบปีแล้วคือมันหลายสิบปีมากซึ่งพอโครงสร้างตึกมันเป็นตึกเก่ามันเป็นอาคารบ้านเก่าอ่ะทุกอย่างมันจะเป็นแบบ ของเก่าๆและกติกามันคือใครที่เข้ามาสร้างก่อนหน้านี้ต่อให้ในร้านหน้าตาสวยงามแค่ไหนอ่ะเวลาคุณจะออกไปอ่ะคุณต้องรื้อถอนออกให้หมด แล้วถ้ายิ่งคุณอ่ะไปต่อจากเจ้าที่เขาแบบไม่ได้ renovate อะไรบางอย่างไว้อย่างดีอ่ะคือหมายความว่าบางเจ้าเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ไม่ได้ปรับปรุงให้สภาพมันดูมันดูใหม่หรือแบบหรืออัปเกรดตึกขึ้นอ่ะตึกนั้นก็จะยิ่ง เก่าลงไปตามเวลาเข้าไปอีกอ่ะเข้าใจไหมเราอ่ะไม่สนใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าทำเลเนี้ยเป็นทำเลที่ถ้าฉันไม่ได้อ่ะก็ไม่ได้แล้วเออก็คือกัดฟันเอาคุยเรื่องค่าจงค่าเช่าอุ๊ยค่าเช่าต่อรองมามันก็พอได้เออก็เลยว่างั้นงั้นเอาตรงนี้ละกันแต่ตอนนั้นน่ะคุยตรงๆคำนวณค่า renovate ผิดอันนี้คำนวณเองนะนี่ไม่ได้มีนักวิศวกรคำนวณให้นะครับนี่คำนวณค่า renovate ผิดผิดไปแบบ ผิดไปประมาณก็ก็เยอะอยู่ นี่ก็เลยคำนวณแบบเล่นๆ น่ารักน่ารักคือปกติ เอ๊ะถ้าเป็นตึกใหญ่เนี่ย พื้นที่ต่อตารางเมตรเนี่ยมันไม่น่าจะต้องเสียเยอะ ปกติเนี่ยเราแบบทำหนึ่งสาขาเนี่ยเราจะใช้ค่าก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตร เออ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่ใหญ่นะ แล้วมันเป็นตึกใหญ่ ไม่น่าจะใช้เยอะ งั้นไม่คูณ สามหมื่นห้าพัน ละกัน เออ คูณสักประมาณ สองหมื่น อะไรเงี้ย พื้นที่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ สี่ร้อยคูณสองหมื่น มันก็จะตกประมาณ แปดล้าน อันนี้คือคำนวณมาแล้วนะ แปดล้าน จริงๆคือเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงที่สุด ตั้งแต่สร้างทุกสาขามา แปดล้านเนี่ย ซึ่งซึ่งก็โอเค แต่ว่าก็ต้องทำใจว่าแบบเราอยากอยากมาเปิดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปคิดค่าเสื่อมเอา เดี๋ยวหาเงินคืนเอาเองอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ไหม ดีดไปดีดมา คอจนถึงจริง เดี๋ยวให้ดูค่อยๆให้ดูสภาพจริงไปเรื่อยๆ เนี่ยเราอ่ะจะต้องเข้าไปเริ่มสร้างใหม่ทั้งหมด คือเปลี่ยนทุกอย่าง พื้นปูใหม่ ระบบท่อน้ำ ระบบแอร์ทำใหม่นะ แล้วก็บันไดก็ต้องทำใหม่เอง ไอ้นี้เป็นเป็นสิ่งที่นอกเหนือความคาดหมายนะ เออ คือแบบอย่างบันไดเราก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาทำโครงสร้างใหม่เงี้ย เราก็ต้องทำโครงสร้างใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าอันเก่ามันผุผุพังแล้วมาก แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับลูกค้า <laughs> คือเดินเดินไปแล้วแบบบันไดสุดก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ ทำใหม่หมดเลยเนี่ย ใครเห็นสภาพเดิมแล้วมันก็คือแบบเหมือนสร้างบ้านใหม่เลยอะเหมือนจริงๆโครงสร้างเดิมอะเขาก็เหลือไว้ให้ค่อนข้างเยอะ แต่เราต้องทุบออกแทบจะทั้งหมด ทุบออกแทบจะทั้งหมด แต่ว่าเราก็จะทำตึกให้สวยขึ้น อ๋อ อีกอันนึงที่ทำใหม่แล้วแบบ แล้วแบบชัดเจนมากคือหลังคา หลังคามันหลังคาชั้นสี่เป็นหลังคาเตี้ยที่เดินขึ้นไปแล้วแบบมันจะติดหัวประมาณนี้เลยอ่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันให้บริการลูกค้าไม่ได้ เราก็ต้องไปทำหลังคาใหม่ยืดขึ้นไปอีก แค่เสียค่าทำหลังคานี่ก็เท่าไหร่แล้วอะเข้าใจปะมันเป็นค่าโครงสร้างพวกนี้ค่าโครงสร้างมันจะแรงนิดนึง เออ อันเนี้ยจนมาถึงเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยก็คือต้องยกพื้นเอง ตอนแรกอะปกติเราอะทุกงานเราจะเป็นเอางานระบบเก็บไว้ในฝ้า แต่ที่เนี้ยฝ้ามันก็เป็นแบบ มันเป็นฝ้าแปลกๆอะมันเป็นแบบมันเป็นแบบคานใหญ่ๆอะมันสมัยเนี้ยคานมันไม่ใหญ่เท่า ไม่รู้ทำไมสมัยก่อนคานมันใหญ่จังวะ เออ คือเป็นคานใหญ่ๆ แล้วไม่มีรูอะไรให้ผ่านอะแล้วเหมือนมันเจาะรูอะไรสักอย่างนึงไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วแบบมันมันมันติดตรงคานเต็มไปหมดเลยอะที่โครงสร้างเก่าเนี่ย เราก็ต้องมายกพื้นขึ้นเองอะจากแทนที่เราจะได้แบบพื้นเรียบๆใช่ไหมข้างล่างที่เขามีไว้ให้อะแต่เนี้ยเราทำไม่ได้ เราต้องมายกพื้นขึ้นเองอีกเป็นพื้นเป็นพื้นโครงสร้างอีกอันนึงอะยกขึ้นมาอีกอะเพื่อวางระบบไว้ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆมีนาต้องเปิดถูกไหมคะแผนเดิม
แล้ว เออใช่ นี่คือจริงๆเราต้องเปิดแล้วกำหนดการนะ เวลาใครเข้าไปเช่าพื้นที่สยามนะเขาจะคุยว่าถ้าคุณเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยคุณจะมีเวลาออกแบบและก่อก่อสร้างนะ ถ้าอย่างใจดีเลยนะคือสองเดือน ใจดีนะสองเดือน ถ้าเกิดเป็นเรื่องปกตินะคือหนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่ง ซึ่งเราอ่ะจริงๆเราคุยมาปลายปีเราจริงๆเราเราแอบแบบ ทำงานหลังบ้านมาแล้วระดับหนึ่งเออแอบแอบแอบออกแบบเล่นๆมาก่อนแบบแล้วระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเรามาเซ็นสัญญาจริงๆอ่ะประมาณ ประมาณประมาณแถวแถวปลายปลายมกราเซ็นสัญญานะปลายมกราเพราะฉะนั้นมันนับไปก็คือกุมภามีนาต้องเปิดเอาง่ายๆประมาณประมาณมีนาสิบห้ามีนาหรืออะไรเงี้ยกลางเดือนต้องเปิดแล้วแต่ว่าเนี่ยคือสภาพมีนาจ้ายังเป็นอย่างเงี้ยยังเป็น มันไม่เสร็จเออคืออันเนี้ยไม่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 โทษใครไม่ว่าใครเพราะหนึ่งคือแบบอะแก้ตลอดเวลาอย่างที่บอกปัญหาหน้างานมันเยอะมาก สิ่งที่เราออกแบบมาไว้อะทำจริงหน้างานบางทีมันไม่ได้เพราะมันเป็นมันเป็นโครงสร้างอดีตมันไม่ใช่โครงสร้างปัจจุบันเออแล้วก็แบบหน้าปัญหาหน้างานก็เยอะก็ต้องแก้แบบก็ต้องมารื้อนู่นแบบเปลี่ยนวินี่ตลอดเวลาแบบแบบก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดเวลาแล้วแล้วเนี่ยอีกอันนึงคือ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาอะฝากแบบพวกคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรเงี้ยไว้ที่หน้าตึกเราเพราะเรามันเป็นตึกชั้นสองซึ่งอันเนี้ยมันเป็นระบบวิธีที่เขาทำกันมาก่อนแล้วแล้วเรามาอยู่ทีหลังทีเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทางผู้ให้เช่าเขาก็บอกก่อนแล้วแหละว่ามันจะมีอันนี้นะแต่เราก็ทำไมอ่ะเราก็มองว่าก็แค่ย้ายให้ไม่ไม่ไม่เป็นไรปะเออ น้ำใจอ่ะก็แค่น้ำใจเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรป้าก็ย้ายให้เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้สวยกว่าเดิมเลยเออเปิดมาจ้ะเธอดูรูปแล้วเธอดูเธอดูสภาพตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบซากอารยธรรมทุกอย่างอ่ะสายไฟของทุกโครงการอ่ะที่แบบเข้าใจไหมเคเคยรู้ข่าวไหมว่าทำไมทำไมสายไฟบ้านเรามันถึงรกๆที่ที่สายไฟตามถนนนะที่มันเส้นเยอะๆส่วนใหญ่เป็นสายไฟเก่าไม่ได้ใช้ นึกออกไหมเธอแล้วนี่เก็บมาหกสิบปี <laughs> เข้าใจปะมันกองอยู่ตรงเนี้ยไอ้ที่แบบสายไฟทั้งทั้งหมดอ่ะกองอยู่หกสิบปีแล้วเธอเข้าใจไหมสมมติว่านี่เป็นบล็อกสมมติว่านี่เป็นบล็อกบ้านเรามันไม่ใช่แค่สายไฟที่วางตั้งแต่ตรงนี้มาตรงนี้แล้วหยิบออกได้เลยมันคือสายไฟที่พาดตั้งแต่นู่นอย่างเงี้ยเข้าใจปะ คือคือ ฮะแล้วก็ พอมาเจอจริงๆคือตอนแรกก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบงานใหญ่ขนาดนี้แต่พอพอต้องมาทำจริงๆคือแบบใหญ่แบบใหญ่มากเออใหญ่มากคือ ปัญหาเยอะสุดอะไรสุดเออนี่แหละจนสุดท้ายก็คือมีนาไม่ได้เปิดจ้าเออมีนาไม่ได้เปิดก็ต้องเสียค่าเช่าฟรีอีกหนึ่งเดือนซึ่งก็เสียหายหลายแสนอยู่เออเพราะว่าที่สยามอ่ะเป็นที่ที่ปล่อยที่โล่งๆไม่ได้เลยนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าค่าเช่ามันแพงเขาเลยปล่อยค่าเช่าโล่งๆไม่ได้เพราะว่าปล่อยค่าเช่าเล่นๆเดือนนึงมันเหมือนเหมือนคุณเอาเงินเงินหลายแสนมาโยนเล่นน่ะมันมันไม่มีใครอยากทำเออใช่ซึ่งอันเนี้ยทางเนี้ยก็ไม่ได้ไปไปปรับอะไรผู้รับเหมาก่อสร้างนะเพราะว่าเราเห็นสภาพหน้างานก็เข้าใจเขาอะว่าแบบ เขาจริงๆเขาเนรมิตงานให้เสร็จทันนี่ก็นี่ว่าก็เก่งแล้วอะถือว่าก็โอเคแล้วอะเออตอนแรกอะเราอะกะว่าจะเปิดมีนาใช่ไหมก็เลื่อนรอบที่หนึ่งนะสาขาสาขาสยามใครเป็นพนักงานรู้กันหรือใครเป็นลูกค้าที่รอใช้บริการรู้กันนะฮะเลื่อนรอบที่หนึ่งบอกว่าจะไปเปิดเมษต้นเดือนเมษาอะทีนี้มาดูสภาพต้นเดือนเมษา เนี่ยเนี่ยคือสภาพต้นเดือนเมษาก็เพิ่งขึ้นโครงขึ้นผนัง เห็นไหมว่าถ้าเกิดดูในคลิปจะรู้เลยว่าแววตาเริ่มท้อๆเริ่มแบบเริ่มแบบ มันไม่ทันใช่ไหมโอเคมันไม่ทันอ๋อโอเคมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอเค feel แบบ feel ท้อใจแล้วอะคือแบบ มันแบบไม่มีอะไรตามกำหนดสักอย่างซึ่งจริงๆอะต้นเดือนเมษาเป็นช่วงที่เราอะ ต้องคุยกับเอาบริษัทเครื่องมือเครื่องเลเซอร์มาเข้าแล้วอะ เออซึ่งทีนี้ก็เลยมาเจอสภาพนี้ก็แบบอุ๊ยต้นเดือนเมษาคือนัดเครื่องมาส่งคือการจะสั่งเครื่องมือแพทย์อ่ะมันไม่ใช่อยู่ดีๆแค่แบบพรุ่งนี้ส่งส่งเครื่องมือนะอ่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันคือการ import มาจากต่างประเทศแล้วมามารอที่ศุลกากรเหรอเออผ่านศุลกากรเสร็จปุ๊บมาผ่านเข้าเมืองเข้าเมืองเสร็จปุ๊บเอามาตรวจเช็คที่บริษัทเสร็จปุ๊บค่อยส่งมาที่เรา process อย่างเงี้ยก่อนเราก็เลยต้องแบบ fix วันส่งแบบที่แบบ ล่วงหน้าประมาณแบบ สองสาม เดือนอ่ะกว่าจะได้เครื่องมือแพทย์หนึ่งอันอ่ะเรานัดมาส่งวันเนี้ยมันสภาพเป็นอย่างเงี้ยมัน มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ เศร้าใจไปครั้งหนึ่งก็ก็อืมแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยวันเนี้ยเอาแบบเอาจัดซื้อเอาอะไรเงี้ยมาเตรียมลงของแล้วแบบซึ่งแบบฮะสภาพที่ฉันนึกไว้มันไม่ได้เป็นแบบนี้เออ ก็เลยเลื่อนกำหนดการจะเปิดใหม่เมื่อกี้ต้นเดือนเมษา ก็เลยเลื่อนไปได้เป็นประมาณแถวแถวกลางเดือนช่วงช่วงช่วงสงกรานต์สงกรานต์ก็ได้จากสภาพเมื่อกี้นะผ่านไปสองอาทิตย์น่ะก็ได้เปิดในช่วงสงกรานต์ก็ถือว่าเปิดทันแต่ว่าถ้าใครเข้ามาใช้บริการในช่วงตอนนั้นจริงๆอ่ะตอนนั้นเรายังไม่ได้แจ้งเปิดให้บริการเราแค่เหมือนประมาณว่าให้ทุกคนเข้ามาสอบถามหาข้อมูลนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยยังไม่ได้เป็นการให้บริการแบบเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าเข้ามาแบบ มันก็ยังสภาพไม่พร้อมอ่ะไม่สวยงามเออมาเสร็จเนี่ยสมบูรณ์จริงๆจังๆคือระหว่างเนี้ยแก้งานมาตลอดทางนะพฤษภาปุ๊บได้เลขอนุญาตแล้วก็มีการแบบเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยบวกกับตอนนั้นเนี่ยสาขามันก็เริ่มเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบน่าจะประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรเงี้ยคือระหว่างทางเราแอบเก็บงานตลอดนะแต่แบบลูกค้าที่เดินเข้ามาจะไม่รู้สึกเออจนเนี่ยอ่ะมาดูวันที่สามสิบสิงหานี่ก็คือเสร็จสมบูรณ์นะฮะ ก็จะเห็นว่าก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยดู สวยงามคือสามสิบสิงหานี่คือก่อนเราจัดอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้คือจริงๆอ่ะมันเป็นรูปเป็นร่างมาก่อนหน้านั้นนานแล้วนะแต่เนี้ยคือแค่ได้มีโอกาสมาถ่ายตอนสามสิบสิงหาเฉยๆก็จะเห็นว่าจริงๆสาขาสยามเนี่ยเป็นสาขาที่สวยงามนะแล้วก็แล้วก็ดู ดูเป็นคอนเซปต์ของ The Ritz Clinic จริงๆนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะผลลัพธ์ออกมาประทับใจนะครับขึ้นไปก็บรรยากาศก็ดูอบอุ่นนะครับแล้วก็ดูดีแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยบรรยากาศที่เราถ่ายให้ดูนะ แล้วมองย้อนกลับไปภาพแรกที่เราเดินเข้ามาในตึกนะจะบอกว่าถ้าเราไม่ถ่ายภาพแรกให้ทุกคนดูอะทุกคนไม่มีทางรู้ว่าเราเนเนรมิตมันมาจากสภาพนั้นซึ่งเราก็ดูดูแล้วรู้สึกว่าอุ้ยตัวเราอะทำได้ค่อนข้างดีมากระดับหนึ่งเลยกับผลงานชิ้นนี้ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเออเพราะว่าแทบจะไม่รู้สึกว่าเป็นอาคารเก่าหกสิบปี เออ นั่นแหละ ก็ก็เลยอยากให้ทุกคนดูกันว่าเราเนี่ย รังสรรค์มันมาเป็นแบบนี้ แล้วห้องก็สะอาดสวยงามเป็นสัดเป็นส่วน ทุกๆสาขาที่เปิดเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีการพัฒนาแต่ละอย่างขึ้นไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นเป็นมาตรฐานขึ้น เป็นอะไรที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ สัดเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม เนี่ยดูดีนะ นี่ถ่ายดูคลินิกตัวเองนี่ก็รู้สึกว่าสวยเนาะคลินิกเนี้ย เออ นี่ถ้าเป็นลูกค้านะ อยากใช้บริการแล้วนะอ่ะสมมติอยากใช้บริการทำยังไงนะ นี่นะชช่องทางอยู่ตรงนี้นะ ใส่นะ ใส่นะ เออ ไม่ได้ tie-in นะ อันเนี้ยแต่แบบดูแล้วมันสวยมันน่าเข้าอ่ะ เออ น่าไปใช้บริการจริงๆเลยที่เนี้ย <laughs> เออ เนี่ย แต่มุมทุกอย่างก็คือ detail ไว้แล้วอย่างเงี้ย อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือ ปัญหาของการมาสร้างตึกมาสร้างคลินิกในตึก stand alone นะ ใครที่อยากสร้างคลินิกหรือธุรกิจอื่นก็ตามนะฮะ เราต้องสร้างห้องน้ำเอง เออ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องสร้างห้องน้ำเอง การสร้างห้องน้ำเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบก็ไม่เห็นยากนี่ก็สร้างห้องน้ำแต่จริงๆอ่ะมันคือความยากของระบบนะครับ ระบบน้ำอ่ะ ระบบน้ำเนี่ยเป็นที่ที่นำพามาซึ่งของ ความปวดหัวอะไรหลายๆอย่าง เพราะมันจะน้ำดีน้ำเสีย ท่อต้องมีกันซึมน้ำรั่ว แท้งน้ำอะไรอีก คือมันจะมันจะมันจะยากกว่าการใช้น้ำตามก๊อกระบบปกติไปอีกระดับหนึ่งเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นบางคนเขาเลยถึงเลือกไปเปิดอยู่ในห้าง การไปเปิดในห้างเราก็เลยสบายเรื่องห้องน้ำไปในตัวระดับหนึ่ง ซึ่งพอไม่มีห้องน้ำเนี่ยโครงสร้างมันเหมือนแบบเหมือนง่ายอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยท่อก็มีแค่เนี้ยอันเล็กๆไม่กี่อัน แต่พอเป็นห้องน้ำปุ๊บ เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยฝากไว้ให้คิดนะเผื่อแบบใครอยากเปิดนะครับ แล้วของเราก็คือสร้างห้องน้ำชำงงมากงงมากคือ <laughs> มีสามชั้น ข้างล่างสองห้อง ชั้นสองสองห้อง ชั้นบนอีกหนึ่งห้อง มีห้องน้ำห้าห้อง กูสร้างเพื่องงมากก็คือเป็นห่วงลูกค้า เพราะว่าสาขาเนี้ยเราติดลิฟต์ให้ไม่ได้อ่ะปกติแต่ละสาขามันจะมีลิฟต์อ่ะแต่ถ้าเกิดสาขาที่มีลิฟต์ให้ไม่ได้ก็เป็นห่วงว่าลูกค้าแบบจะเข้าห้องน้ำต้องเดินขึ้นเดินลง เราก็ไม่อยากให้เดิน แล้วก็สร้างห้องน้ำไปเลยสี่ช่ำ ห้าห้องอืมเข้ากันจุกๆไปเลยไม่ต้องรอคิวอ่าอ๋ออ๋อแล้วก็แยกห้องน้ำให้ด้วยจ้ะชายหญิงไปเลย ชายหญิงไปเลย แยกชายแยกหญิงเพราะถ้าเกิดมีพื้นที่เราสร้างให้อยู่แล้วทุกอยากให้ทุกคนแบบไม่ต้องแบบรู้สึก comfort ตัวเองอะไรเงี้ยเออสภาพนี้นะ เฉพาะงานผู้รับเหมาก่อสร้างนะ ไม่รวมงานแบบพวกเครื่องมือแพทย์ ไม่รวมงานเกี่ยวกับพวกเตียงเติงหมอใดๆนะสิบล้านสิบล้าน มาสยามทำใจเลย แล้วเนี่ยถามว่าอยากเปิดสยามอีกไหมคำตอบคืออยากเปิดเพราะ location ดีทำเลดี เจ้าหน้าที่ดี ดูแลดี แต่ ถ้าให้ฉันจ่ายอย่างเงี้ย ฉันคิดก่อน <laughs> <laughs> สรุปก็คือสิบล้านสาขาสยามสภาพนี้เออ ไม่ไม่ได้พูดเวอร์ด้วยนะอันนี้เรื่องจริง ใบเสนอราคาจริงเออแต่ก็ได้สภาพนี้เอาออกมาแล้วก็คือไอ้ไอ้เราก็มันก็เป็นสายแบบอย่างเงี้ยสายแบบ ถ้าเกิดทำมาแล้วมันไม่สวยอะแล้วทำมาแล้วมันแบบ มันโดนลูกค้าว่าหรือแบบคนมาใช้บริการแล้วแบบเขาแบบอืมอะไรเงี้ยเข้าใจปะ มันก็ไม่ใช่เราไงมันก็จะทำทั้งทีมันก็ต้องทำให้สุดมันมันเหมือนตั้งแต่สภาพตอนซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วอะเออตอนซื้อเครื่องมือแพทย์คือ เอ๊ะ จีนก็มีนี่เกาหลีก็มีนี่ก็เลเซอร์เหมือนกันนี่ก็ยิงได้เหมือนกันนี่คือบางคนเขาคิดอย่างนี้ไงแต่เราคือแบบ แต่มันไม่ได้ดีที่สุดนี่เอ้ยมันมันไม่ใช่เครื่องที่เขายอมรับกันทั่วโลกนี่อุ้ยเฮ้ยแต่ว่ายังไงเงินเงินจากเท่าไหร่นะจากจากหลักแสนเหรออ๋อไปเป็นหลายล้านเหรออ๋อเอ้ยแพงขึ้นเยอะนี่เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะฉันทำลูกค้าฉันเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาว่าฉันได้ว่าฉันเอาของอะไรมาให้ลูกค้าฉันกูก็สุดท้ายมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยเครื่องมือแพทย์แล้วอะมันก็เลยถึงเป็นการลงทุนที่แบบที่แบบลงทุนเยอะมากเพื่อนเพื่อนแพทย์มองเข้ามาในคลินิกนี้แล้วรู้กันเขาจะรู้เลยว่าอีคลินิกเนี้ยเป็นคลินิกที่มึงใช้ของสเปคสูงไปไหนอันนี้คือ <laughs> คือว่านี่เคยไปถามน้องๆบอกว่าเออเนี่ยเวลาทำงานที่เนี่ยเพื่อนๆอ่ะเขาเขาพูดถึงคลินิกเรายังไงบ้างเออเขาบอกว่าอ๋อเวลาเพื่อนพูดเหรอเพื่อนเขาจะพูดเป็นคำเดียวกันเลยว่าเออดีเนาะทำงานในคลินิกเครื่อง high-end ทั้งนั้นเลยเป็นยังไงบ้างได้ใช้เครื่อง high-end ทั้งนั้นเลยอ่ะคือแบบ
โอ้โห
<laughs> ฟังแล้วเอ๊ะเอ๊ะโอ้แต่แต่มันก็แต่มันก็ดีเราก็รู้สึกว่าเราจริงใจกับลูกค้าเราเออเหมือนเหมือนกับที่เราสร้างตึกนี่แหละเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะจริงใจกับลูกค้าเราเราก็อยากเต็มที่ของเราให้ก็คือมันก็คือการลงทุนเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาใช้บริการเขาจะสัมผัสได้อย่างเรื่องเครื่องมือแพทย์ที่มันเป็นเครื่องดีๆอ่ะจริงๆเราไม่เคยไปนั่งบอกว่าเครื่องนี้กี่ล้านเครื่องนี้แพงเท่าไหร่แต่เขาอ่ะเดินเข้ามาเขาจะรู้เองว่าแบบคุณภาพเครื่องกับการรักษามันมันสอดคล้องกันแล้วเขาก็จะรู้เองว่าอ๋อเครื่องที่เขาได้ใช้อ่ะมันคือเครื่องนี้นะอ๋อที่มันแล้วเขาก็จะไปหาข้อมูลเองอ๋อเครื่องที่หมอฤทธิ์ใช้อ่ะมันเป็นแบบเนี้ยราคามันเท่าเนี้ยเออเครื่องนี้ที่ฉันเพิ่งยิงไปอ๋อหกล้านหกล้านเธอพอเช่ทับหน้าฉันไปอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะไปพูดต่อกันเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
หน้าใหญ่นะ
ใช่หน้าใหญ่เลยหน้าใหญ่เป็นกระด้งเลยตอนเนี้ย <laughs> ห้าเดือนที่สาขาเปิดมาแล้วกว่าเราจะได้จัดอีเวนต์นี้อีเวนต์นี้ก็ปัญหาช่ำเหมือนกันพอสถานที่ได้ดาราไม่ได้จะบอกว่าตอนแรกอ่ะ ไม่ใช่โฟร์เจมินายแล้วงานนี้คุยกับทีมว่าไม่ได้กะว่ายอดขายจะต้องได้ดีเหมือนงานอื่นๆที่จัดในห้างคนมางาน สองพัน คนจากการประมาณการด้วยสายตาแต่บิลปิดไป แม่มึง